การจัดการศึกษาของกศน.ในยุค New Normal หัวใจสำคัญที่ทำให้การจัดการศึกษามีประสิทธิภาพเบื้องต้น คือต้องพัฒนาครูและบุคลากรของกศน.ก่อน ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ดำเนินการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษาในสังกัดอย่างต่อเนื่อง หลากหลายมิติ ดังนี้โครงการพัฒนาบุคลากรกศน.ตรัง ด้าน ไอ ซี ที ระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์ ตรัง เอ็น เอฟ อี ออนไลน์ และการพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ยุคดิจิทัล สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจในระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์และพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ยุคดิจิทัล ซึ่งได้รับเกียรติจากวิทยากร ผู้มีความรู้ความสามารถจากกศน.จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง นำผลิตภัณฑ์ สินค้า กศน.ดีเด่นจังหวัดตรัง ที่เกิดจากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ของสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ร่วมการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ บริการระดับพรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอันดามัน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ตอบสนองต่อนโยบาย การขับเคลื่อนกศน.สู่กศน.ว้าว ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณวิลาวัลย์ ด้านการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาและกลุ่มเป้าหมาย Good Innovation เพื่อยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ สินค้าของสำนักงานกศน.วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อบรมหลักสูตรสถานศึกษา รายวิชาเลือก รู้เรื่องเมืองตรัง ระยะที่หนึ่ง เพื่อให้สถานศึกษาในสังกัดสามารถนำความรู้และทักษะจากโครงการไปพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ให้สอดคล้องตามบริบทของท้องถิ่น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง จัดโครงการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษากศน.ตรัง ด้วยกระบวนการกีฬาต้านยาเสพติดจังหวัดตรัง เพื่อคัดเลือกนักกีฬาและนักกรีฑาระดับจังหวัด สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ณ สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง และสนามกีฬาเทศบาลนครตรังสอง ทุ่งแจ้ง เป็นการเสริมสร้างสุขภาพ พลานามัยที่แข็งแรง มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย นี่เป็นภารกิจส่วนหนึ่งที่สำนักงานกศน.จังหวัดตรังได้ดำเนินการในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนหน้าจะมีกิจกรรมอะไรนั้น โปรดติดตาม